โรงเรียนวัดบ้านหนอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทได้ดำเนินงาน การจัดทำผลงาน นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติให้เป็นหนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ โดยใช้นวัตกรรม WBN Top Model มีวัตถุประสงค์คือ เพื่อบริหารจัดการสถานศึกษา เสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะชีวิต ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติในด้านที่ 3 1 นักเรียน 1 อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ สู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืน และสามารถดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานสู่ความสำเร็จด้วยการนำนวัตกรรม WBN Top Model มาใช้ประกอบด้วย W Work as Team ทีมงานร่วมสร้าง B Brainstorming รวมพลังสมองและความคิด T Technology ผลิตผลงานที่ทันสมัย โดยใช้เทคโนโลยี O Organization มีองค์การสนับสนุนวิชาชีพการศึกษา P Participation ร่วมพัฒนาสู่เป้าหมาย N Network การสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์ และได้นำทักษะความรู้เรื่องโครงงานอาชีพ มาใช้ควบคู่กับโมเดลท็อปเพื่อให้เกิดความสำเร็จที่ยั่งยืน คือให้ความรู้พื้นฐาน สร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้เกิดความสนใจ ในการเลือกหัวข้อ จับกลุ่มขอความคิด ขีดเขียนเค้าโครงลงแผนที่ เตรียมความพร้อมสามัคคี ลงมือทำ ร่วมกันนำเสนอผลงานเด่น สรุปประเด็นสำคัญและประเมินผล นำผลงานแห่งความสำเร็จมาจัดแสดงนิทรรศการ ในงานเปิดบ้านวิชาการ Open House โรงเรียนวัดบ้านหนอง 1 ห้องเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ สานฝันสู่อาชีพ มีผลงานที่หลากหลายของนักเรียนทุกชั้นเรียนมาร่วมจำหน่าย ในการจัดตลาดนัดผลัดกันซื้อได้แก่ ไข่ตุ๋นแสนอร่อย น้ำสมุนไพรห่างไกลโรค แซนด์วิชจิ๋วยำเลิศรส ไม้เติมบุญ แซนด์วิชเพื่อสุขภาพ เฟรนช์ฟรายแสนอร่อย น้ำพริกกระชายบ้านท้ายน้ำ กระทงแสนสวย จากสารบ้านหนอง จากการนำนวัตกรรม การบริหารจัดการศึกษา ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติให้เป็นหนึ่งนักเรียน 1 อาชีพ มีงานทำ มีอาชีพ โดยใช้นวัตกรรม WBN Top Model มาใช้ในการบริหารการศึกษาทำให้เกิดประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดและได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษานักเรียนผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชนทำให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และมีรางวัลแห่งความภาคภูมิใจด้วยการใช้นวัตกรรม WBN Top Model ส่งผลให้มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายตามช่องทางต่างๆของโรงเรียนและมีการสะท้อนผลหลังการปฏิบัติกิจกรรมและนำมาต่อยอดความรู้เพื่อการพัฒนาทักษะอาชีพได้อย่างยั่งยืนดังนี้รางวัลเหรียญทองการแข่งขันน้ำพริกผักสดเครื่องเคียงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ประเภทกิจกรรมบริษัทสร้างการดีระดับประถมศึกษาโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณ 2565 และรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมการประกวดโครงงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนวัดบ้านหนองจะมุ่งมั่นและร่วมกันพัฒนาด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติทั้ง 4 ด้านมาบริหารจัดการในโรงเรียนเพื่อให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนสืบไป